ไปกรอกน้ำส้มควันไม้เตรียมแพ็คส่งให้เพื่อนๆกันค่ะ ขวดใส่น้ำส้มควันไม้ของเรา 1 ขวดจะบรรจุ 1 ลิตรนะคะ น้ำส้มควันไม้ 1 ลิตร สามารถผสมน้ำเปล่าได้ถึง 200 ลิตรเลยค่ะ และน้ำในถังสีดำที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้ของเราเอง เป็นน้ำส้มควันไม้ที่เราเผาถ่านและเก็บน้ำส้มควันไม้เองทุกถังเลยค่ะ โดยที่เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้มาตั้งพักทิ้งไว้อย่างน้อย 3 เดือน เพื่อให้เขาตกตะกอน จากนั้นค่อยกรอกใส่ขวดแบบนี้เลยค่ะ เราจะไม่ได้ผสมอะไรเข้าไปเลยนะคะ ก่อนที่จะกรอกใส่ขวดให้เพื่อนๆ เราแค่กรองด้วยผ้าบางๆ เพื่อกรองฝุ่นเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ใช้น้ำส้มควันไม้ที่เข้มข้นและบริสุทธิ์มากแบบนี้เลยค่ะ กลิ่นของน้ำส้มควันไม้จะเป็นกลิ่นควันไฟชัดเจนมากๆ ทำให้น้ำส้มควันไม้ของเราสามารถป้องกันแมลงและไล่แมลงได้ดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยทั้งกับทุกคนในบ้าน ไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องพึ่งยาฆ่าแมลง ก็สามารถมีผักผลไม้สดๆ ปลอดสารปลอดภัยไว้ทานเองได้ค่ะ พิกัดน้ำส้มควันไม้มณีฟาร์มในตะกร้ามุมล่างซ้ายเลยนะคะ